หลังจากกินของคาวเสร็จต่อด้วยของหวานครับ
โอ้ พุดดิ้ง
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนาะ เอาชิมเบิ่งดู
โอ้ สวยมาก
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
อะไรชิมเบิ่ง
먹고.
먹어봐. 어떻게 먹어?
กินเลย
รู้บอกว่า
먹어.
ทำอย่างไรดี กินอะไร อ๋อ เอาดิ อ๋อ 그냥 먹어.
แซ่บปะ
อันนี้ก็ยังหวานเหรอ 이거 뭐?
แดกๆ ไปเลย
시럽, 시럽 맞아.
หยังวะ โอ้ย บ่รู้ กินโลด
왜 몰라?
<laughs> บ่รู้ละ
เออ ข้าว ข้าวเหรอ ข้าว
ตะโก้
ข้าวเหนียว
โคโคนัท
อันนี้ก็ 보라색.
บ่รู้ บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ข้าว ข้าว
ข้าว
ข้าวเหนียว
แป้ง ไม่ใช่ แป้ง แป้ง
ข้าว ข้าว โคโคนัท ข้าว อันนี้ก็หวาน หอม หอม นี่
หอม
안에 있는 건หอมอยู่ 이거는 밥이고. 이거는 코코넛.
มันคือรู้ รู้คือถาม นี่ขนมสั้นบ่ ขนม
이게 아마 오리지널일 거야.
ออริจินอล
맞아. 오리지널.
บ่รู้ เปิดเบิ่งดู แปะ แปะ
응? 아니, คนไทยกินเยอะๆ 잖아.
โอ้ คนไทยกินเยอะ
오리지널 쌤쌤이잖아. 맞아.
เปิดเบิ่ง เป็นไง ชิมเบิ่งดู จับเลย จับเลย
โอ้ย
เฮ้ย คนไทยก็จับจังซี่แหละ
โอ้
มับก็ให้
โอ้ อีสาน
อีสานแหละ อยากเป็นลูกเขยอีสานก็จับจังซี่แหละ
ใช่ไหม
먹어봐.
잠깐만. 먹고 있어. 천천히. ใจเย็นๆ ป๊าด ขนมมากเว้ย
นี่ไปกินเบิดแล้วเนาะ
ไทยเจลลี่
한국 떡 똑같아.
떡. 한국 지금 떡이야? 코코넛 떡?
กินลองเบิ่ง
천천히 먹. <laughs> 딱딱한데.
เออ
좀 딱딱해.
โอ้ ขนมหลายเลย
먹어, 먹어. อันนี้ก็ดี ชอบ
ดี
อันนี้ชอบ
ชอบ
แข็งไม่มี
แข็งบ่มี โอ้โห อันนั้น
หอม หอมมาก อันนี้ชอบ ทุกคน อันนี้แซ่บครับ โอ้ very good. 냄새 좋아. 이거. 이거 냄새 좋아. บอกว่า
แข็ง แข็งนิดหน่อย
บอกว่าหอม อันนี้หอม 똑같아. อ้วนบ่
อ้วน อ้วนแล้ว กินหลายอ้วนแล้ว
อ้วนไหม อ้วน
พอละมั้ง
อ้วนไหม อ้วน
เก็บไว้กินมื้อหลังหรือวะ บ่ต้องกินเบิดแล้วป่ะ
นี่อ้วนไหม
อ้วน อ้วน
อ้วนไหม ไม่ใช่ อ้วน อ้วน อ้วน
อ้วน
Sleeping you.
ง่วง
มะม่วง
ชุดเดียว ชุดเดียว
มะม่วง มะม่วง มะม่วง
โอเคครับ ชิมแล้วขอบคุณมากๆ นะครับเด้อ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ส่งมากินเด้อ
감사합니다. 감사합니다.
<laughs>
예, 예, 예.